สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wantana in Sweden นะคะ วันนี้จะพาชมเรือใบขนาดใหญ่ที่Öregrundค่ะ ตามมาเลยค่ะ ขณะถ่ายคลิปเป็นเวลาสองทุ่มนะคะ เรือกำลังกลับลำเพื่อเข้าเทียบท่าที่Öregrundค่ะ Öregrundตั้งอยู่ริมทะเลฝั่งตะวันออกของสวีเดนค่ะ เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่มากค่ะ ยาวถึง สี่สิบห้า เมตร เรือค่อยๆกลับลำอย่างช้าๆ เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ เลยเก็บภาพสวยๆนี้มาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่เป็นภาพถ่ายตอนเรือกางใบค่ะ เรือนี้เป็นเรือที่ให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ในขณะที่เรือกำลังเข้าเทียบท่า มีนักท่องเที่ยวที่อยู่บนฝั่งรอชมเรือกันเยอะมากเลยค่ะ ชมบรรยากาศโดยรอบไปด้วยกันค่ะ พอเรือจอดเทียบท่าเสร็จแล้ว จึงเดินมาดูที่ท้ายเรือค่ะ เรือชื่อ Tre Kronor Stockholm ฝั่งตรงข้ามท่าจอดเรือนี้เป็นเกาะนะคะ เราสามารถขับรถข้ามไปที่เกาะนี้ได้ด้วยแพขนานยนต์ที่เห็นสีเหลืองๆนั่นนะคะ ชมบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ